สวัสดีครับ ผมชื่อเพชรนะครับ อยู่ชั้นม.4 ครับ วันนี้ผมจะมาลองร้องเพลงลูกกรุงครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ จะเป็นยังไงไปติดตามชมติดตามฟังได้เลยครับ ชื่อเพลงว่าน้ำตาแสงใต้นะครับ
นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้องเอ่ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำเหมือนจะชวน ใจพี่หวนครวญคร่ำอาลัย น้ำตา อาบแก้ม เพียงแซมเพชร สวัย แวววับ จากหัวใจ เคล้าแสงใต้ งามจำตา นวล แสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า คราเมื่อแสงไฟส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ตื่มใจ พี่ราวระบม ไม่อยาก พรากขวัญพิรม จำใจข่ม ใจ ไปจากนวล นวลเจ้าพี่เอ๋ย นวลเจ้าพี่ เอ๋ย
ขอบคุณครับ